ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ ต่อกันเลยกับ Resident Evil ตอนนี้หาของก่อน หาตังค์นะครับ ต้องคอยสังเกตนะ มันจะเป็นไห โอ้โห กระสุนลูกซอง ดีมาก ตรงนี้อาจจะมีศัตรูก็ได้นะครับ ครับ ครับอะไรดี อันนี้ดีกว่า ครับ หน้าไม้ครับ เออ ต้องอย่างนี้สิ ครับอะไรดี โอเค พอก่อน โอ้โห ลานกว้าง
A most warm welcome to my castle. Such a pleasure to finally make your acquaintance, Mister Kennedy.
ผมนึก
Who the hell are you?
Me? Oh, please, call me Ramon. And allow me to get straight to the point.
นึกว่าคุณป้าข้างบ้าน
I would like you to hand the girl there over to me. Now.
Yeah, fat chance, Ramon. The girl's just fine. With me.
Mister Kennedy, Mister Kennedy. How novel. Nonetheless, you see, the girl must be ours. With the girl as the very source, your United States and then the entire world shall overflow with his grace. For that is the iron will of my master, the most holy Lord Saddler. So then you will comply, yes?
Never.
You heard the lady.
How unfortunate. Do make sure our guest feels at home now that he has chosen death.
หน้ามันมีแบบเส้นเลือดนะ ไอตัวองครักษ์มันก็ไม่ธรรมดานะ
Leon?
ไอ้ยะ
Just stay close.
โอ้โห อย่างนี้ต้องระเบิดครับ อย่างนี้ต้องระเบิดครับผม ระเบิดเลยครับผม
Present for you.
โอ้ม นั่นแหละ
Give me a warning next time?
โอ้โห ข้างหลัง ข้างหลัง
Ashley! Sorry, must have slipped.
ช่วยช่วยช่วยก่อนช่วยก่อน เอ
You hurt?
อ
Uh, no, I'm okay.
คุ้มค่าที่ได้ใช้ระเบิด
Not looking so good.
โอ้โห คุ้มค่าระเบิดอย่างมากครับ ไอ้ย่าเปิดไม่ ได้
No good.
เดี๋ยวเดินกลับไปหาพ่อค้า นี่อะไรเอ่ย น่ะ มีของลับให้ใส่อีก
Come on.
Hey.
ให้แอดลี่ปีนเหรอ มันมีอะไรหรือเปล่าตรงนั้น
I need you to open it from the other side.
อ๋อ เปิดประตูตรงนี้ โอเคครับ เปิดประตูนี้ครับผม
It's open!
เปิดแล้ว
Thanks.
ทุบครับผม โอเค ทุบแล้วทุบอีก ตรงนี้คือห้องไอหยัง หน้าไม้รอเลย โอ้โห ของดี โอเค เหมือนเป็นขวดน้ำหอมนะ ขายได้อย่างเดียวครับ ราคาหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวไปขายก่อน ไปหาพ่อค้าก่อนเลยครับ โดนระเบิดทีเดียวตุ้มเป็นโกโก้คัน
<laughs> Why not treat yourself, mate? Welcome. Well then, what can I do you for?
ซื้ออะไรดีอะ
What you see is what I've got. Without the necessary funds, I'm afraid we don't have a deal.
ถึงเวลาอัปเกรดแล้วเนาะ อันนี้เต็มแล้ว
Molding a weapon to suit your specific needs. <laughs> Oh, it's a thing of beauty, isn't it?
Shotgun shotgun ก็น่าอัพนะ เอ มันจะมีอีกแบบหนึ่งอะเป็น shotgun แบบ Striker นะ ก็แรงนะ
Will that be all then?
ขายก่อน โอ้โห
Thank you.
หมื่นหนึ่ง นี่อะไรเอ่ย ซื้อตั๋ว แผนที่ในปราสาทครับ
What's that? How have we procured these curiosities? <laughs> You don't want to know, mate.
มีด มีดอันนี้ เฉยๆ
Knife needs care every once in a while.
แค่ทำให้เสียจังหวะ ครับ
Could be the difference between life and death.
กระสุนปืนลูกซอง เพิ่มความแรงของปืนลูกซอง หกจุดสี่ เป็น แปด โอเค ไว้ก่อน
Will it come back any time?
ไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่รู้ว่าจะอัพอะไรนะครับ ตกใจหมดเสียง
Oh,
พ่อค้า
break's over, I suppose.
เราจะซื้ออะไรดี
Welcome. What can I interest you in?
ซ่อมไหม พันสาม
If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit.
อันนี้ ศูนย์จุดหกห้า capacity ยังไม่รู้จะอัพอะไรเอาไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> Hard times, mate.
สะสมกำลังไว้ โอเคครับ ไปเลย ลุยต่อยาวๆครับ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ไปด้านนี้ก็ได้ครับ เออ มันต้องรอดอย่างนี้ไป มันมืดยังไงไม่รู้นะ ชั่ว เพื่อฟัน มีอะไรซ่อนอยู่ ปืนพก กระสุนปืนพกครับผม ไป
Looks like we can continue on this way.
ต้องหาทางอื่นแล้วแหละ โอ้ ทางอื่นมันก็มืดๆว่ะ โอ้โห จับใครมาทรมานกันนะเนี่ย เสียงอะไรวะเนี่ย
<sighs> Poor bastard. That's no way to go.
โอ้โห ความน่ากลัวใต้ปราสาทนี้ กุญแจครับผม มันต้องมีอะไรแน่เลยครับ
What was that? Do they keep animals down here or something?
เสียงอะไรเนี่ย เสียงตัวประหลาดครับ ค่อยย่องค่อยย่อง เก็บกุญแจ แล้วก็ค่อยๆกลับครับ อุ้ยร่วง สะดุ้งเลย นั่นไง ไอตัวกรงเล็บ มันไม่มีตาครับ
Can't see me.
โอเค มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น โอ้ย มันรอด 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 มันกำลังตามมา ต้องหลบ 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 โอเคครับ เอาไง ยิงเลยไหม เอ้ย หลบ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  โอ้ย หลบหลบก่อน หลบก่อน โอเค งั้นต้อง crossbow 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 หลบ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  เออ ต้องใช้ crossbow แล้ว หลบก่อน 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 โอ้โห กระจาด เทกระจาด ดีนะที่มี crossbow โอ้ย เก็บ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  ระวัง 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 ต้องยิงไอตัวข้างหลัง
Gotcha.
เออ โคตรได้เปรียบอะ โอ้โห วิ่ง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  มามามา หลบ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  ถ้าอยู่ตัวตัวสู้ได้ โอเค ย่องไปยิงข้างหลัง ไม่มีตา มันไม่มีตา โอ้ย เหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย มา crossbow crossbow ครับ เราเลยเล่น crossbow ไปเรื่อย ตายไหม ตายครับผม โอ้โห ไม่มีหน้าไม้นี่ลำบากเลยนะ โอ้โห สิบนัด เรียบร้อยครับ ไอตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไรนะ ไม่อยากรู้ เดินเข้าไปดูของก่อน ไม่มีของแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวก่อน ดูในห้องนี้ก่อน โอเค มีไหอีกอันหนึ่ง เก็บเวลเวตบูครับ ไป ปีนขึ้นไปข้างบน ยิงแล้วเก็บอีกอะหน้าไม้นี่ดีมากๆเลยนะ โอ้ย
Oh, it's you. What happened down there?
Nothing. You were
กุญแจดันเจีย น
right about the animals, though.
มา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  แอด ดี้อาการไม่ค่อยดีแล้ว
You okay?
I'm fine. Well,
มีไอฮอกแฮ กด้วย
for now.
เฮ้ยศัตรูปะข้างหลัง เก็บทรัพยากรมา โอเคเราย่องก่อน เสียงเหมือนไขลานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมก็บอกไม่ถูก เราไปต่อเถอะ อ๋อ นี่เอง รูปปั้นรามอน ไม่ใช่รูปปั้นดิของเล่น เป็นโมเดลของเล่น ห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่เลย โอเค ไม่มีใช่ไหม
Wow. Look at all of this.
ห้องจิตรกรรมเหรอ
Won't budge.
เปิดไม่ได้ครับ ดาบ สลับดาบกันแล้วป่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไอรอนไนท์ ใส่ดาบที่สุสานเหรอ ดาบที่ต่อสู้ ดาบทองปะ ไม่ดิ ดาบที่ฟันจริงๆมันต้องเป็นดาบเหล็กใช่ไหม
Bet you could ring those gongs by shooting them.
ไอ้ยะ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยปริศนาให้ทำอะไร โอเค เข้าใจแล้วแหละ มันให้ยิงใช่ไหม มันมีสัญลักษณ์ งูกับเหยี่ยวอะ งูกับเหยี่ยว โอเค ดาบเปิดแล้วครับ อันนี้คือดาบเลือดครับ Bloody Sword
What's that used for?
Well, it's just a replica. Only a couple of uses for it.
แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวนะ งงๆอยู่ โอเคครับ มันมีทั้งหมด ดาบทั้งหมดสี่เล่มนะ อ่า อันนี้อัศวินใช่ไหม ก็น่าจะเป็นดาบ Iron Sword ป่ะ อันนี้อัศวินได้รับรางวัล ก็น่าจะเป็น Golden Sword ใช่ไหม ชุดอัศวินยังเป็นชุดทองเลย อันนี้ฟันศัตรูก็ต้องเป็น Bloody Sword ใช่ไหม ส่วนนี้เป็นสุสานอัศวินก็ต้องเป็น เป็นดาบขึ้นสนิมเหรอ ไอ้ยะ ได้ละ
Huh. Guess you were right.
โอเค หวังว่าจะถูกนะครับผม ตรงนี้มีอะไรเอ่ย เราไปต่อได้เลยใช่ไหม เอาหน้าไม้มารอครับ ไอ้ยาหลบก่อน ยิงยิงยิงแล้วเก็บยิงแล้วเก็บ ไม่มีที่เก็บละ ไม่มีที่เก็บละ ผสมกันผสมกัน เต็มหมดแล้วเนี่ย เอาอะไรไปใส่ดิ ของนี่แบบ full option แล้วเนี่ย ไป โอ้โห กระสุน ที เอ็ม พี สามสิบนัด โอเคครับ ใส่กระสุนก่อน ตังสามร้อย และนี่เป็นสมบัติแน่นอน อันนี้ขายได้อย่างเดียวครับ แปดพัน หมดแล้วนะ ไปละ นี่มันห้องอะไร โอ้ ต้องหาของมาใส่
This is the same room as before, isn't it? Guess we just circled around.
กระโดดเหรอ ไอ้ย่าต้องกระโดดด้วยอะ ทำไมมันยากอะไรขนาดนี้ ใส่กระสุน
Leon, what are you doing?
Don't even think about trying this yourself.
Me? As if.
โทษทีนะ ต้องทิ้งแอดลี่ไว้ก่อน แล้วยังไงเอ่ย กดลงเลยเหรอ
Leon, are you kidding me? Jumping across chandeliers, seriously, who does that?
แอดลี่ กระโดดมาไม่ได้ นี่ครับ กระโดด
What are you, my mother?
ไป เฮ้ย ห้องนี้ เปิดได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้แล้วทำไงอะ แอดลี่ นี่นี่ ถีบบันไดลงไป น่าจะ น่าจะไปได้แล้วแหละ ยังไงเอ่ย อ๋อ มันต้องเปิดสัญลักษณ์ให้หมดป่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ต้องทำไง อู้มีอาวุธด้วย หอกระทวน กลับไปหาพ่อค้าก่อน
Oh, nothing but the fun. Welcome. Well then, what can I do you for?
มีเพิ่มกระเป๋าไหมอะอยากได้เพิ่มกระเป๋ามาก
What you see is what I've got.
เลย ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วครับ
Molding a weapon to suit your specific needs. <laughs> Oh, it's a thing of beauty, isn't it?
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ เลดไนอัพหมดแล้ว เอาอะไรอะ ขายขายก่อน ขายกุญแจดันเจียนกับเครื่องประดับครับ
Your valuables won't do you much good in the grave.
เก้าพันสอง
A deal well struck. <laughs>
อัพปืน อัพปืนอะไรเอ่ย
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. Got a selection of good thing come back anytime.
โอเค เดี๋ยวเซฟเกมก่อนแล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะ มีธุระต้องไปจัดการละ โอเคครับ แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
Why not treat?
สวัสดีครับ